ກາບສະບາຍດີເນາະ, ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາຣີວິວຮ້ານອາຫານจิ้มจุ่มยักษ์บางใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ. คือลูกค้านั้นเยอะมากเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มันเป็นซิกเนเจอร์เนาะ ถาดใหญ่มากเลย ลูกค้าก็เยอะเนาะพี่น้องเนาะ. สถานที่ก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เราไปดูกันเลย อันนี้คือจะเป็นร้านเนาะ แล้วก็เป็นร้าน ดูเป็นร้าน อันนี้เป็นสถานที่จอดรถ สถานที่จอดรถก็กว้างเนาะพี่น้องเนาะ. บรรยากาศยามแลง บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง ลูกค้าก็เยอะ อาหารก็อร่อย ที่นี่อร่อยทุกอย่างนะครับ นี่คือทางเข้า สวยงามจริงๆ นะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมายสิพาไปดูอาหารว่ามีอะไรบ้างเนาะ เราจะไปดูเช่นประเภทจิ้มจุ่ม ถาดยักษ์ ถาดอะไรพวกนี้ นี่ครับ สวยงามมากจริงๆ ลูกค้ากำลังหลั่งไหลหลั่งไหล บรรยากาศดีมากๆ เลยพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดู อันนี้คือเป็นออฟฟิศเนาะ แล้วก็เป็นครัว อันนี้ก็คือแคชเชียร์เนาะ ที่แคชเชียร์ ที่ต้อนรับ ลูกค้าเยอะมากเลย ดู สถานที่ก็สวยงาม คือมันจะมีอยู่สี่โซนเนาะพี่น้อง มีโซนกรุงลงกา 1 กรุงลงกา 2 แล้วก็ทศกัณฐ์ หนุมาน แล้วก็พระลักษมณ์พระรามนะพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลย ลูกค้าจะเยอะทุกวันทุกวัน ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ โห ลูกค้าจองเป็น 100 คิวเลย ก็เป็น 100 คิวเลย บรรยากาศดี ถ้าเป็นวันธรรมดา อันนี้เป็นวันธรรมดาเนี่ย ลูกค้าก็เยอะ โอเค อันนี้ครัวจุ่มเนาะ ครัวจุ่ม จิ้มจุ่มบางใหญ่นี่ พนักงานเสิร์ฟเนาะ อันนี้อาหาร อาหารจะน่ากินมากเลยครับ นี่ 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 อาหารน่ากินมากเลย ขอบคุณครับ นี่ นี่ อาหารน่าจะกินจริงๆ มาร้านจิ้มจุ่มบางใหญ่บอกเลยว่าจะไม่เสียใจแน่นอน ท่านจะได้กินอาหารสวย ขอบคุณครับ แล้วก็ อันนี้ครัวปิ้งย่างครับ ลูกค้าเยอะมากเลย วิวก็สวย เดี๋ยวจะให้ดูอาหารซิกเนเจอร์ของเรานะครับ ซิกเนเจอร์ของเราจะมี นี่ ใหญ่จริงๆ พี่น้อง สวยงาม ขอบคุณครับ